ไป
นั่งเลย
นั่งไปด้วยกันนะ
จะเตียวไปอ่ะ
ฮะ
จะเตียวไปอ่ะ
ไกลเหรอ10 กิโล
หมอก500 เมตร ครับเคยครับครับเคยนั่งรถอ่ะ
ไปเดี๋ยวเราจะไปจับปลากันนะครับ น้องลิลลี่ไปแล้วเด้อ
น้องลิลลี่เนี่ย
<laughs> ตังตัง ตังตัง เฮ้ยตังตัง โอ้โหฮะบทสนใจแล้วบ่เฮ้ย ลงไปละ คน ไม่โม้ ได้ตัวใหญ่อ่ะ แต่ดีว่ามีตัวของพี่อ่ะ
<laughs> ลุงนี่ไว้ไหนมาพูดน่ะ ลากนี่มันได้ มันจะได้ดีกว่านะ
ตรงหลักอ่ะ มีเหรอในนี่มีไหม
อันยังมี
มีเหรอ
มี
ที่ว่าเนี่ย มีไหน
อันยัง ปะ
แฮะ
บะมีนะลุงเอาไปแล้วนะ
มีอันแล้วพี่
มีเหรอ เปิดว่าตรงหลัก
มันมีเห็น หน่อย
นี่เรามาดูนะครับตอนนี้เรา ได้ หนึ่งลำเรือนะครับ นะฮะ ไม่รู้มีกี่ตัว นี่นะครับ นี่โอ้ย ตัวเดียวก็จะรุดละ เดี๋ยวมาจับกัน กูเตือกเอาจ้างลงมาเนี่ย
อามเนี่ย
อ๋อ
โอ้วันนี้ยังมาแห้งก็แห้งมากน้ำเลย
ฟ้าอะไรคะ โอ้โซ เดี๋ยวไอ้นี่มาใกล้ๆ ปลายักษ์ละสัตว์ประหลาด
ปลายักษ์
นี่
ไปกามของเพื่อนแล้วมันรุดเห็นไหม
โอ้โถ
เอาไปเลย
มากล้าปล่อยอ่ะ
เออมันตึงมันรุดเนาะ
มากด นี่จะดิพอ ก็หลับปลากันมันเนี่ย
เรือหิงไปปุ่นละ
เดี๋ยวเรือก็ปิกละ ได้หรอ ไม่รู้
ปลากระจก
อันนั้นปลาอย่างไรปลากระจกเอ๊ะ
เออปลาอี
คนแล้วมันมีนะ
ดีมาแก้ว ปลาอะไรปลากระจกอะกระเจอะอะ
ปลากระจก
หันเพียวกระดูก
เนี่ยดู อะไรอะ มา
เดี๋ยวจะได้
เนี่ยปลานิลไง ใช่กะ
ปลาฟ้า
ปลาฟ้ากะ เดี๋ยวใจเย็นกะ เฮ้ยมันไข่กันเนี่ย โอ้ดู นี่เหรอแห่ปะ ลากอ่ะ ลากนี่ได้ดีเนี่ยทำไม
ปลาน้อยปลาอย่างได้หมดน่ะ
นี่มีหอยด้วย
เออเนี่ยปลาเนี่ยเออหอยเนี่ย
นี่ มีหอยด้วย
หอยยังวะ
หอยแปบ ก็ดูรูปทรงดิหอยแปบนะเป็นหอยแปบหอยอย่างมั่ว อีกอย่างก็จะเป็นหอยแบบนี้หอยจุ๊บ
มันจะพ้นลักษณะ
ตั้งไหน
นี่
โอ้โห คนยังไงอ่ะ
ฮะ
ยังมาจ้ามกันเด้อ
กลับมาเลยดู
เอ้ยตัวนี้ใหญ่จริงว่ะโอ้โหใหญ่จริง เอาขึ้นเลยบอก
เอาขึ้นเลย
ถ้าขึ้นเราต้องขึ้นหมดนะ
ขึ้นหมดเลยนะ
เพราะว่ามันได้หลายตัวเนี่ยดูทรงแล้ว หัวไม่ไหน
กูไปหู้จะได้ตัวเก่ากำได้เจ๊ โอ้ ถามมาไปหู้จะได้
นี่ไง
เออนะ
นี่ โอ้ย
เอาไปเรือว่ะ
เรือไปไหน โอ้ซอ ได้อยู่เนาะเมื่อ ตัวหลาบอยู่ น่าจะออก ฮะ โอ้ โซ
มาเลย
ก็ว่าอย่ามาเงียบเงียบ
กำมันจะโดนนะ
เอาไฟออก
พอแหละเตียวแฮเนี่ย
โอ้หลายตัวเลยอ่ะ
เกายังเป็นช่วงผมมาโดนเนาะ
เอาละ แน่นอนวะเนี่ยน้ำพุอ่ะ
แต่ละมาเนอะรายการจะจบแล้วนะ
เอาลุ้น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  ไหน ว้าซอ เรือไปไหนเรือไปไหนเอา
เอา
เรียบร้อยเนาะภารกิจอะ ปลานิลเต็มลำเรือ แล้วจะเอาขึ้นรถคอกแล้วเดี๋ยวนี้ โอ้โห หลายกิโลอะ โอ้ ซอ ได้อยู่พอได้อยู่ ตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ บรรยากาศก็เริ่มเย็นแล้ว
ได้ตึงหอยได้ตึงปลาปอด ไอ้ไงตึงเมียนะ ไงอย่างนี้ละ ปิ๊กบ้านละได้กินจระเข้ไปละ คนละ20 โลพอละ เดินรับนี่ก็ได้
เรียบร้อยเรียบร้อยภารกิจวันนี้ ไปยังมันมาไล่ตัวเนี้ย พอเป่งแน่นะกะ ห้ามเตะนะบ่า <laughs> ฮะ <laughs> เอาหมดละมาเดี๋ยวเนี่ยชั่วโมงเนี่ยตึงปลาตึงหอยอ่ะ <laughs> อย่างลูกนะ ดูดิ โอ้ ดูทรงผมมันนะ อ่ะ บอกกลัวช้างอ่ะฮะ ไม่กลัวช้างอ่ะลูก ดู เอามาดู มีตึงหมามีตึงช้างนะครับมีตึงม้านะครับ ปะโถสเปะสปะชดีเนี่ยมันตึงเลี้ยงอ่ะโถไก่นี่ขายก็
ตัว500อ่ะ
ตัว500เหมาะ
เอาล่ะ ของเขานะของ
เนี่ยลูก โอ้โหมีหลายตัวมากเลย ตัวไหนตัวนี้เหรอ
ดูที่นี่นะ
ไก่กระเทย
ขายพอจะตัว เป็นของนั่นอ่ะของเจ้าของกลางเจ้าของสวน
ไงลูก พอแล้ว
เหมาคนเดียวนั่นน่ะ
เหมาคนเดียวเลยเห่าดีขนาดเลย
ก็ อันนั้นส่วนนั่นน่ะ
<laughs>
เพื่อนท่านแบบขายถ้ามันมีนะไอ้นั่นไอ้ตีมันว่านะมันว่ามีไม่แดงผมจะเลี้ยงผมตัวน่ะ